Oh my god โอ้ยฉันคิดถึงความ YouTube ของฉัน Oh my god สวัสดี สวัสดีนะคะทุกคน คิดถึงเขาไหม ตอบเลยว่าไม่ใช่ไหม วันนี้นะคะ ก็กลับมาแล้วหลังจากห่างหายกันไปนานแบบว่าพอสมควรเลยนะคะ ก่อนจะเข้าเรื่องนะคะก็ไม่รู้ว่ามันจะสายเกินไปหรือเปล่า แต่ก็อยากจะพูดคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ สำหรับทุกคนที่ติดตามนะคะ น้องเผาๆใน YouTube นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะคะ ตลอดหนึ่งปี แล้วก็ขอบคุณที่คอยมาคอมเมนต์ให้กำลังใจให้เราแบบอ่านแล้วก็เออรู้สึกดีอะไรอย่างนี้นะคะแต่ละคนด้วยที่คอมเมนต์แบบว่าเออเมื่อไหร่จะอัพคลิปอะไรอย่างนี้ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะคะ ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ติดตามน้องเผาอย่างนี้ไปตลอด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 นะคะ แล้วปีใหม่นี้ก็ตั้งใจค่ะว่าจะทำคลิปให้มันแบบสม่ำเสมอและบ่อยและเยอะมากขึ้น หรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่ค่อยอัพคลิปหรืออะไรเงี้ย ก็เข้าไปกดดันนะคะ เข้าไปทวงได้ใน Facebook อีกแล้วนะจ๊ะ เข้าเรื่องกันค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาเปิดถุงช็อปให้ดูนะคะ ว่าไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะ จริงๆเนี่ยไม่อยาก haul แล้วนะ เพราะว่ามีหลายอย่างที่เอาไปใช้แล้วนะคะ แล้วมันก็แบบมันไม่ตื่นเต้น มันไม่สดใหม่แล้วอะแต่ว่าถ้าเกิดหายไปนานๆแล้วจะมาทำคลิปอย่างอื่นเลย มันก็จะดูแบบ อะไรอะเธอหายไปไหนมาก็เลยเออเป็นคลิปแบบพูดคุยแบบ chit chat อะไรอย่างงี้ก็น่าจะดีกว่านะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะว่าไปซื้ออะไรมาบ้างค่ะ จุดเสียตังค์จุดแรกเลยนะคะ ที่สาวๆจะต้องโดนกันแน่นอนนั่นก็คือวัตสันนะคะวัตสันช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นโปรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างแรกที่ได้มานะคะ แน่นอนหนึ่งแถมหนึ่งก็จะต้องเป็นสำลีวัตสันสิคะทุกคนในบรรดาสำลีที่มีราคาถูกนะคะ เราคิดว่าวัตสันน่ะรุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่โอเคที่สุดและคุ้มค่าที่สุดว่าเขาจะหนึ่งแถมหนึ่งตลอดเวลาหรือว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาก็จะจ่าย ห้าสิบบาทได้มาสองแพ็คอย่างนี้นะคะ มันนุ่มแล้วมันก็ไม่บาดหน้าแล้วมันก็ไม่เป็นขุยนะคะ แล้วก็วัตสันเนี่ยเขาจะมีหลายรุ่นมากๆ รุ่นที่เป็นกล่องกับรุ่นอันนี้ก็รู้สึกว่ามันไม่แตกต่างอะไร ก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านี้ คืออันเนี้ยก็พอแล้วก็รู้สึกว่าใช้ได้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นสำลีที่ซื้อง่ายกว่านี้ก็จะเป็นของเซเว่นสี่ห้ายี่ห้อที่แบบแขวนแขวนแขวนอยู่ก็เราคิดว่า แบรนด์อะไรไม่รู้แต่มันเขียนว่า only at seven แล้วก็จะเป็นรูปริลัคคุมะ อันนั้นโอเค นะ สิ่งต่อมานะคะจากวัตสันก็จะเป็นครีมกันแดดค่ะ เพราะว่าไปทะเลมาใช่ไหมก็ ใช้ตัวนี้นะคะ Biore ยู วี ซึมง่ายนะคะ ทาง่ายมีสีนิดหน่อยนะคะ ก็เกลี่ยดีๆ แล้วก็กันแดดสำหรับใบหน้านะคะ ที่รู้สึกว่าชอบที่สุดก็เป็นนีเวียฝาสีฟ้ารุ่นนี้นะคะ ก็เกลี่ยง่ายซึมเร็ว แล้วก็ส่วนผสมดีในบรรดาถูกและดีนะคะ ชอบกันแดดอันนี้ที่สุดค่ะดู hashtag how to perfect มานะ ถ้าใครดูใน Facebook Twitter นะคะ หรือว่า ไอ จี เนี่ย ก็จะรู้ว่า hashtag how to perfect เนี่ยมันจะเป็น hashtag ที่ทุกคน คอยโพสต์รีวิวข้าวของเครื่องใช้อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ไปเปิดเปิดเปิดอ่านดูก็มีคนบอกว่า lip tint ของวัตสันใช้ดีเราก็เลยไปลองบ้างนะคะ เราก็เลยลองบ้างนะคะ เพราะว่าลดราคาเหลือแค่อันละ สี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้สีแดงนะคะ อันนี้สีชมพู เปิดออกมาหัวมันจะเป็นแบบแหลมๆอย่างนี้นะ ก็ออกจะใช้ยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีขวด lip tint ที่หมดแล้วก็เอาไปบีบใส่ เราก็ทำเช่นนั้นนะคะ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะคะ และต่อมานะคะเราก็ได้อายไลเนอร์แบบดินสอของ Essence ตัวนี้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่นะคะ เป็น Extreme Lasting Eye Pencil Easy Glide and Waterproof นะคะ อย่างนี้นะคะ ชอบมาก รู้สึกว่าเขียนง่าย เนื้อนุ่มแล้วก็ติดทนมากนะคะ ร้อยสามสิบห้า บาทอะมันนุ่มมากอะมันเขียนง่าย มันลื่นมาก เนี่ยมันนุ่มลื่นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เจ็บตาแน่นอนค่ะ แต่ข้อเสียอันใหญ่หลวงของมันก็คือ ต้องเหลานะคะ มันไม่ใช่แบบหมุนนะ แต่ว่านางติดทนก็ ให้นางไปนะคะ ต่อมานะคะเป็นคอนซีลเลอร์ค่ะ เราชอบคอนซีลเลอร์อันนี้มาก เป็นคอนซีลเลอร์ที่เราใช้หมดแล้วนะคะ หมดแบบหมดเกลี้ยงอะผ่าตรงกลางแล้วควักไส้มาใช้นะคะ แล้วเราก็แบบเออชอบมากอะแล้วมันลดราคาที่วัตสันพอดีนะคะ ก็เลย ซื้อมาอีกนะคะ ซี เอ นะคะ Perfect Fit Concealer ค่ะ เบอร์สอง เอามาลงใต้ตาคือแบบใต้ตาสว่างนะคะ กลบแพนด้าได้ดี แล้วก็เนื้อ creamy ให้ความชุ่มชื้นนะคะ แบบว่ามันไม่ค่อยตกร่องนะ มันยืดหยุ่นดีอ่ะ ก็เลยชอบนะคะของ ซี เอ ใครแบบว่าอยากหาคอนซีลเลอร์ drugstore ดีๆนะคะ ก็อันนี้โอเคเลย ราคาเต็ม สองร้อยเก้าสิบห้า แต่ว่าซื้อมาตอนลดราคา สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ดีงามค่ะ จริงๆชอบ ชอบมาก ฉันรักเขา สิ่งที่เราได้มานะคะ มีแต่ของลดราคาทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแถมหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าลดนิดๆหน่อยๆ ก็รู้สึกดีนะ ถ้าเกิดว่าซื้ออะไรที่มันราคาเต็มเนี่ย มันจะรู้สึกแบบ มันรู้สึกไม่ดีอ่ะ มันรู้สึกผิด รู้สึก รู้สึกแพ้อ่ะ เออ ถ้าซื้อต้องแบบ ลดเถอะ ลดสิบยี่สิบบาทก็ซื้อนะคะ อันนี้นะคะ lip tint ของ Intuit นะคะ เราดู hashtag how to perfect เหมือนกัน อันนี้สีเมลอนนะคะ สีสวยค่ะ นี่นะคะ สีสวยมากเลย มันจะเป็นแบบส้มอมแดงนะ ทาแก้มก็ได้ ทาปากก็ได้ อีกหนึ่งความปลื้มปริ่มนะคะ แล้วก็การซื้อซ้ำนะ เป็นลิปสติกของ Revlon ค่ะ รุ่นเนื้อ matte เบอร์ ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ Pink About It ตัวนี้เป็นลิปที่เราใช้หมดแล้ว หนึ่งแท่ง แล้วแบบว่า หมดกุดควัก คือแบบว่าหมดจริงๆนะคะ ก็เลย ซื้อเถอะ ซื้อใหม่เถอะ นี่ สีสวยมากเลยอ่ะ เป็นสีที่เราชอบทาเวลาเราแบบแอปไม่แต่งหน้า แอปว่าเฮ้ย ตื่นเช้ามาเป็นอย่างนี้เลยป้า ทาไปออกกำลังกาย ทาไปแบบว่า ฉันไม่ได้แต่งหน้า เออ เป็นสีที่แบบเป็นธรรมชาติมาก My Lip but Better เนื้อ matte แต่ว่าทาง่ายนะคะ แล้วก็ปากไม่แห้ง แล้วก็ไม่ใช่เนื้อ matte แบบหนาๆ เป็นเนื้อ matte ที่เป็นเนื้อบางๆ ทาง่าย สีสวย สีดูเป็นธรรมชาติ ชอบมาก คือลิปสติกมีเยอะมากแต่ว่าใช้หมดได้ยังไง
Okay.
ต้องชอบจริงๆนะคะตัวนี้นะคะ แป้งของเซซานรุ่นสีชมพูอันนี้นะคะ เบอร์สี่นะ ก็เห็นว่าสีมันน่าจะพอดีกับผิวนะคะ แล้วก็เป็นโทนเหลืองด้วยก็เลย ซื้อมาเพราะมันลดราคาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทจาก กระบะ รวมมิตรเครื่องสำอางของร้านอะไรสักอย่าง ก็ไปยืนดูไปคุยคุยดู ต่อมานะคะก็เข้าไปที่ร้าน หกสิบ บาทค่ะ ชื่อว่าร้านโคโมโนยะนะคะ ก็จะอารมณ์คล้ายๆไดโซไม่คล้ายอะเหมือนเลย มีข้าวของเครื่องใช้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ รวมทั้งโซนเครื่องสำอางด้วยนะคะ ก็เลยซื้อมาลองสองอย่างอันนี้นะคะ อันแรกนี่นะคะจะเป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ ซึ่งสีสวยมากชอบมาก มีกระจกมาให้แต่ไม่มีแปรงนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ สัมผัสถึงความคุ้มค่านะคะ ตลับหนึ่งได้ถึงสี่สิ่งด้วยกัน มีแป้ง มีไฮไลท์ มีปัดแก้ม มี bronzer นะคะโหยหกสิบบาท มันน่าใช้ดีนะคะ ก็โคโมโนยะก็ได้มาสองชิ้นอันนี้นะคะ แล้วก็ได้อันนี้ด้วยนะคะ อาหารเสริมจาก ดี เอช ซี ค่ะ ซื้อมาลองกินดูนะคะ สีส้มอันนี้ก็จะเป็นวิตามินซีค่ะ มันก็จะช่วยเรื่องไม่เป็นหวัดง่าย ต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้ <laughs> ก็ซื้อมากิน เผื่อว่าเราจะไม่เป็นหวัด แล้วก็เผื่อว่ามันจะแบบว่าต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วเราก็ ไม่แก่เหรอ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ก็บำรุงร่างกายอะไรกันไปนะคะ วิตามินซี ส่วนห่อสีเทาอันนี้นะคะ ก็จะเป็นซิงค์ค่ะ จะช่วยเรื่องบำรุงผม บำรุงเล็บอะไรอย่างนี้แหละนะ แต่ว่าเราอยากจะลองกินซิงค์เพื่อที่ว่าเผื่อว่า มันจะช่วยให้ หน้ามันน้อยลง หน้าเรา หน้าเรามันน้อยลง คือไปอ่านเจอไงว่าหน้ามันทำยังไง หน้ามันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เออลองกินซิงค์ดูไหมอะไรอย่างงี้เราก็เลย เออ ลองกินดู <laughs> เผื่อว่าหน้าเราจะมันน้อยลง แต่ถึงเรากินแล้วมันจะไม่ช่วยลดอาการหน้ามันนะคะ แต่ว่าซิงค์ก็จะสามารถช่วยบำรุงเล็บบำรุงผมของเราได้นะคะ ก็อันนี้ ซื้อมาจากแอป Shopee นะคะ เจอยาทาเล็บที่แบบว่าหลายๆคนรีวิวมันถูกและดีนะคะ ของเทนเทนนะ คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็เคยเห็นอยู่แล้วนะคะ ได้มาขวดละ สามสิบหก บาทนะคะ เรามองว่ามันถูกและดีจริงๆ ลักษณะขวดคือแบบ ดูดีมีราคาดูแบบมีความชาแนลเบาๆนะคะ ชอบมากชอบทั้งสามสีเลยนะ ทามาแบบอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ อันนี้สามนิ้วนี้มันยังดูดีอยู่ ทาไปโค้ดเดียวคือแบบสีชัดเลยนะเขามีสีให้เลือกเยอะมาก มีทั้งเนื้อด้านแบบวาวนะคะ แบบสี matte สี shimmer นะคะ แล้วก็ glitter glitter นี้แบบชอบมากปาดทีเดียวได้แบบเม็ด glitter มันออกมาเยอะเป็นบางอันที่แบบมันถูกๆ ในขวดมันเห็น glitter ชัดใช่ไหมแต่เวลาทามาคือแบบได้เม็ดสองเม็ดอะคือแบบคืออะไรอะ glitter แต่อันนี้นะคะ ปาดออกมาก็แบบได้เยอะพอสมควร แต่ก็ไม่ได้แบบทึบแบบนี้เลยนะ แต่ก็เยอะอะถือว่าโอเคมากๆ สามสิบหก บาท ไปเจอที่ไหนก็อย่าลืมสอยกันมานะคะทำไมต้องสอย มันอยู่สูงเหรอ ทำไมใครๆชอบพูดคำว่าสอยคะ สอยสอยสอย เรามาที่เซเว่นกันบ้างค่ะ แน่นอนค่ะ ทุกคนกรีดร้องนะ โพสต์ลง Facebook อย่างบ้าคลั่งนะคะ ถึงความน่ารักมุ้งมิ้งของ โปเกมอนนะคะ ที่เคที่ดอเขาทำออกมานะคะ วันแรกเลยนะคะ ที่เราเห็นคนโพสต์คือแบบรีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยค่ะ ที่เซเว่นนะ เวลาประมาณห้าทุ่มกว่าคิดดูสิ เพราะว่ากลัวมันจะหมดอะแต่ก็ได้มาครบสามสีนะคะ น่ารักมุ้งมิ้งอะตั้งใจเลยนะคะว่าจะมารีวิวอย่างรวดเร็วแล้วก็ก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ แต่ว่า เป็นตาแดงซะก่อนนะ ก็เลยไม่ได้อัพ YouTube เลยนะคะ ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อะไรคือทุกอย่างต้องหยุดเอาไว้ก่อนนะ ให้ตาแดงหายก่อน ซึ่งตอนนี้ก็หายแล้วก็กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ดูนะคะสำหรับโปเกมอนนะ ต่อมานะคะเราก็ได้อันนี้มาด้วยตริง Highlight and Contour Pro Palette ของ โอ ดี บี โอ นะคะ อันนี้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะคะ ก็จะมาทั้งหมด แปด สีอย่างนี้นะคะ มีทั้งสี contour แล้วก็สี bronzer นะคะ สีเนื้อ matte นะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ เป็นวิงวิงนะ เป็นไฮไลท์นั่นเอง ได้มาจากแอป Shopee เดี๋ยวจะมารีวิวเหมือนกัน จะมาใช้ให้ดูว่ามันเป็นยังไงมันโอเคไหมนะคะ นี้เราได้มา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมาก ถูกมาก ได้ตั้ง แปด สีนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ไปลองหากันดูนะคะนะแอป Shopee บอกเลยไม่มีกั๊กไม่มีหวงค่ะ ส่งฟรีดีทุกอย่างค่ะ ล้มละลายก็เพราะนางนี่แหละค่ะ Shopee แล้วก็ได้ซื้อขนตาปลอมด้วยของไต้หวันนะคะ ราคาไม่แพงบางร้านขาย เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันจะได้ สิบ คู่ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเรียงเส้น แต่ว่าจะหนา ซึ่งเราก็ซื้อมาแต่อันหนาค่ะ เพราะว่าการติดขนตาปลอมนะคะ ถ้าติดแบบไม่หนาไม่รู้จะติดไปทำไม อันนี้ใช้ไปแล้วนะคะสองคู่ อันนี้สวยมาก ติดแล้วแบบตาฝอมากค่ะ ได้ความฟู ได้ความแบบ ปังนะคะ ชอบมาก ส่วนตัวเราคิดว่าขนตาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เราชอบใช้ขนตาที่มันแบบราคาถูกๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่เสียดายตังค์มากนะคะ ขอให้มันเป็นแกนได้ ก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็ขนตานี่อีกอันนะคะ เป็นแบบเรียงเส้น อันนี้เพื่อนให้มาค่ะ ขอบคุณนะคะ ให้ขนตามาแบบเบาๆนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ตาสองชั้นนะคะอันนี้ภูมิใจนำเสนอนะคะ เพราะว่าซื้อมาจากร้านแถวบ้านอีกแล้วค่ะ สิบบาท สิบบาท ก็ธรรมดาค่ะ ปกติ แต่ที่ซื้อเพราะมันสิบบาทนี่แหละ พอมาติดก็โอเค ถือว่าโอเคค่ะ ไม่แย่นะคะ สิบบาท สิ่งต่อไปนะคะ เป็น Eye Shadow Palette ค่ะ ที่เราแบบว่าตื่นเต้นปลาบปลื้มปลื้มปิ่มมากนะคะ ที่สั่งมันมานะ ถึงแม้ว่าจะรอคอยนางนานสักนิดนึง แต่ว่ารู้สึกโอเคเมื่อได้รับและอยากบอกต่อ
Okay.
มากมากนะคะ เป็น Palette Eyeshadow วันนี้นะคะ ไม่มีการปั๊มแบรนด์ใดๆทั้งสิ้น ไม่มีกระจก ไม่มีแปรงอะไรเลยนะคะ สั่งมาจาก เมืองนอก ฟังดูดีไหมสั่ง import มาจากต่างประเทศนะคะ สั่งมาจากจีนโดยตรง จีนโดยตรง เปิดออกมานะคะ ฟินมากค่ะ อายแชโดว์สามสิบห้า สีแบบนี้นะคะ เป็นโทนแบบ warm tone อะน้ำตาลแดง น้ำตาลส้ม แบบน้ำตาลอิฐอะไรประมาณนี้นะคะ จะบอกว่าแบบมันสีสวยมากอะชอบมาก ตอนนี้ชอบสีโทนประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขากำลังมาใช่ไหม อย่างแรกเลยนะคะ ส่งฟรีค่ะ อย่างที่สองคือมันราคาไม่แพง อย่างที่สามเลยคือราคาของมันนั่นก็คือ สองร้อยยี่สิบแปด บาทอะ บีดค่ะ บีดใครอยากดูรีวิว palette นี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ดูนะคะ ว่าสั่งอะไรยังไงที่ไหนจ่ายเงินอย่างไรนะ คอมเมนต์มาเลยจ้ะ เดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ดูนะคะ ฉันรักนะมาในหมวดของลิปสติกบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ร้านแถวบ้านอีกแล้วค่ะ ลิปสติกของ Romantic Bird นะคะ ราคา สามสิบห้า บาทเท่านั้น packaging ดูดีดูมีราคานะคะ ดูแบบคล้ายคลึงกับ อะไรสักอย่างบนโลกใบนี้นะคะ ตัวต่อมานะคะเป็น liquid lipstick ของ Estro นะคะ สี หนึ่งหนึ่งศูนย์ Timid นะคะ เป็นลิปเนื้อ matte แบบจิ้มจุ่ม สีเขาก็สวยนะคะ แต่ว่าเนื้อมันจะแห้งสักนิดนึงลิป Gradation ของ Maybelline นะคะ เพราะว่าเขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ จากราคาเต็ม สามร้อยห้าสิบ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ อันนี้สี Mauve หนึ่งนะคะ คือสีที่ทาอยู่ในตอนนี้ค่ะ สีน้ำตาล สวยงาม สิ่งสุดท้ายนะคะ เป็นลิปสติกอันนี้นะคะ ของ โอ ดี บี โอ นะ ราคา ห้าสิบ บาท ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อนะ แต่ว่าแบบซื้อของแล้วมันขาดอีกนิดนึงนะคะ ก็เลยเออเอานี้มาลองดูนะ พอทาแล้วค้นพบว่าเนื้อดีสีสวยในราคา ห้าสิบ บาทนะคะ เบอร์ สิบเอ็ด ความไม่ตั้งใจในการช้อปปิ้งที่โอเคมาก
Okay.
หมดแล้วค่ะ พูดตกหล่นตรงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาถามกันก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะให้รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ ตัวที่บอกว่าจะมารีวิวก็จะพยายามมาทำให้อย่างเร็วที่สุดเลยนะคะ ก็วิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานเพลิดเพลินกับวิดีโอที่เราตั้งใจทำมาให้ดูในทุกๆวิดีโอนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้กันจนจบนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เราเราแบบว่าอยู่หน้ากล้องเราก็จะมีแบบว่า เสียงสองเสียงสามอะไรอย่างนี้หรือเปล่า